ขอบคุณคุณอุ๋ยปนัดดาค่ะ
กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าร่วมการประชุมเสวนาออนไลน์ในงานประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติครั้งที่ 14 ค่ะ ซึ่งงานนี้จัดทำขึ้นเพื่อบูรณาการของพันธมิตรด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศนะคะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการขับเคลื่อนการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อผลักดันสู่ความสำเร็จบรรลุเป้าหมายด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทยทางด้านสุขภาพทุกกลุ่มวัยสู่ความสำเร็จประชาชนสุขภาพดีระบบสุขภาพยั่งยืนค่ะสำหรับวันนี้กรมอนามัยสำนักสุขาภิบาลอาหารและน้ำสำนักโภชนาการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครและบริษัท MYDH Market จำกัดจะมาร่วมเสวนาในหัวข้อตลาดสดน่าซื้อปลอดภัยมั่นใจไร้โควิด -19 สามารถรับชมได้เลยนะคะผ่านทางเพจ Facebook TNN ช่อง 16 และเพจของกรมอนามัยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 11 สิงหาคมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาค่ะ
พักสัก